สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Cross นะคะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดเป็นในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วย เดี๋ยวมาชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลย จะให้ดูในส่วนของตัวยางลดเสียงก่อนนะคะ ซึ่งติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้ว จะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้เลยค่ะ เต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลยนะคะ ช่วยกันเสียงลมนะคะ เสียงกระพือลดกลิ่นรบกวนนะคะ ช่วยถนอมขอบยางอีกด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันของฝาท้ายไฟฟ้ากันบ้างค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวสวิตช์นี่สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ งานติดตั้งนะคะนี่เห็นไหมเก็บสายไฟเรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลย ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยค่ะ ส่วนที่ด้านหลังก็จะมีสวิตช์ที่สามารถสั่งปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหลังนะคะ ยังมี safety ความปลอดภัยนี่ค่ะ เป็นระบบกันหนีบเห็นไหมคะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้ง ตัวกรอนนะคะ ก็จะใช้เป็นระบบกรอนดูดเห็นไหมคะลงมาแล้วก็ค่อยๆดูดไปนิ่มๆแบบนี้เลย ส่วนเปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังแค่กดแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ลูกค้าไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้ว ไปก็จะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ที่จะสามารถสั่งงานได้จากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ ใช้วิธีกดไปที่ปุ่มปลดล็อกค่ะ3ครั้งเท่านั้นเอง สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลย ฟังก์ชันสุดท้ายค่ะสำคัญมาก ๆ เลยนี่ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นในส่วนตัว Kick Sensor สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยนี่ของเราแม่นยำมาก ๆ เลยนะคะ ให้ดูอีกครั้งด้วย ท่านใดนะคะที่สนใจอยากอัปเกรดเป็นในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ